สนับสนุนโดยเครื่องสำอางมิสทีน
Don't give up, you're gonna see tomorrow that you'll be on your feet again. Sometimes the world's gonna knock you over, but you will see who are your friends. Come on, stand up again. Come on, stand, stand, you're gonna run again. Your faith and patience will be your soldiers to guide you
คุณผู้ชมครับสำหรับมื้อค่ำวันนี้ที่วูฟบวกนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาทานอาหารกันที่ร้านนี้ครับดูทางเข้าแล้วนะครับธรรมดามากเลยครับแต่มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับร้านจะสวยขนาดไหนบรรยากาศจะดีขนาดไหน อาหารรสชาติจะเป็นอย่างไรครับเดี๋ยวคุณผู้ชมตามผมเข้าไปดูด้านในครับ
And rid yourself of your fear and weakness so you can start to live your life. Come on.
คุณผู้ชมครับหลังจากที่เป้พาคุณผู้ชมขึ้นมาด้านบนของร้านอาหารนะครับก็จะมีบรรยากาศ2บรรยากาศด้วยกันอย่างเห็นอย่างชัดเจนถ้าเกิดด้านในร้านนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นคนที่มากันเป็นกลุ่มหรือเป็นพรรคพวกเพื่อจะมานั่งคุยสังสรรค์กันปรึกษากันเรื่องงานแต่ถ้าเกิดว่าด้านนอกที่เทอร์เรสอย่างนี้แล้วครับเป้ตัดสินใจมานั่งที่นี่ครับเพราะว่าบรรยากาศชิลๆครับ อยู่ริมแม่น้ำไมน์เมืองฟูบวก สะพานเก่าตั้งแต่ศตวรรษที่17ปราสาทเก่าโมเรบวกที่อยู่บนเนินเขา และที่พลาดไม่ได้ครับมาเยอรมันทั้งทีนะครับก็ต้องสั่งไส้กรอกเยอรมันครับอันนี้5ชิ้นครับแล้วก็ กะหล่ำปีดองพร้อมกับมัสตาร์ด และซุปที่ขึ้นชื่อของเขาเลยนะครับ เป็นซุปตับหมูฮะอร่อยมากๆเมื่อกี้ ชิมไปแล้วนะครับ แล้วอันนี้ฮะ ขนมปัง ก็ต้อง ทานกับ โยเกิร์ตครับเป็นสูตรเด็ดของที่ร้านนี้เลยนะฮะทานกับขนมปัง ขออีกคำเนื้อกันนะครับ รสชาติดีมากครับเข้มข้นดีครับอาจจะเป็นเพราะว่า โยเกิร์ต ครีมรสเด็ดของร้านนี้หรือเปล่านะฮะเต็มปากทีเดียวครับขอโทษทีอร่อยมากนี้เป็นซุป ตับหมูบดนะครับ นี่ขึ้นชื่อมากของเยอรมัน อย่างที่บอกคุณผู้ชมนะครับว่ามาถึงที่เยอรมันแล้วนะครับนะสิ่งที่พลาดไม่ได้เลยนะครับก็คือไส้กรอกเยอรมันนะฮะ เขาบอกว่านะครับไส้กรอกเนี่ยฮะ เกือบทุกร้านในเยอรมันเนี่ยครับ จะอร่อยหรือเปล่า ขึ้นอยู่อันนี้ฮะเป็นตัวช่วยเสริมให้รสชาติของไส้กรอกเนี่ยดีขึ้นครับกะหล่ำปีดองฮะ อร่อยมากครับ
Stop me on the corner. Swear you hit me like a vision.
ยอมรับครับว่าถึงเยอรมันแล้วจริงๆ คุณผู้ชมครับ และนี่คือเครื่องดื่มที่พลาดไม่ได้เลยนะครับมาเยอรมันแล้วนะครับถ้าใครไม่สั่งมาดื่มนะครับเหมือนมาไม่ถึงครับ อันนี้เป็นเบียร์สดครับนะฮะเพราะว่าใต้ถุนของร้านนี้ มี ที่ทำเบียร์นะครับ เป็นเบียร์เขาเองฮะของร้านนี้เลย เป็นเบียร์สดที่รสชาติดีมากๆนะครับนะ อร่อยจริงๆครับรสชาติ กลมกล่อม
I never seen it, but I found this love, I'm gonna feed it. You better believe I'm gonna treat it better than anything.
คุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าจะเข้าห้องน้ำ ที่ร้านอาหารหรือว่าที่ไหนในเยอรมันเนี่ยครับโดยปกติแล้วเนี่ย เกือบทุกที่เนี่ยจะมีสัญลักษณ์บอกชัดเจนเลยครับว่าผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วครับร้านอาหารหรือว่าในที่ท่องเที่ยวของเยอรมันเนี่ยนะครับนะจะไม่มีสัญลักษณ์อย่างนั้นบอกนะครับก็จะเขียนเป็นภาษาเยอรมันอย่างเฮเรนนะครับนะ คุณผู้ชมนะครับอย่านึกว่าเป็นนางแบบนะครับแล้วก็ดาเมนแล้วก็อย่าคิดว่าผู้ชายหลายคนนะครับเพราะว่าเป็นพหูพจน์จริงๆแล้วไม่ใช่ครับเฮเรนนี่คือผู้ชายครับ ถ้าไม่เชื่อนะครับตามมาดูสิครับ
Everything is like a whiteout, 'cause we should shine down, even when the lights out.
คงได้เต็มอิ่มกับบรรยากาศสบายๆ นั่งทานอาหารจิบเบียร์ดังของเยอรมันกันพอสมควรแล้วใช่ไหมล่ะคะ เอาเป็นว่าหากคุณมาเที่ยวเมืองเวิร์ฟบวกแห่งนี้ ห้ามพลาดที่จะมาริมรสอาหารรสเลิศบรรยากาศโรแมนติกเหมือนกับเรานะคะ
Wasn't expecting, but who am I to tell fate where it's supposed to go?
สัปดาห์หน้า Hey We Go จะพาคุณผู้ชมร่วมเดินทางไปพร้อมกับเรายังเมืองเบอร์ลิน เมืองแห่งมนต์เสน่ห์ที่ยังไม่คลาย เมืองแห่งประวัติศาสตร์ที่พลิกชาติสู่ความรุ่งเรือง และเมืองแห่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ต้องตื่นตาตื่นใจกับความงดงามในแต่ละสถานที่ที่เราพาไปค่ะ พบกันสัปดาห์หน้านะคะ Hey We Go in Berlin
คุณผู้ชมครับในตอนนี้นะครับเป้พาคุณผู้ชมนะครับขี่จักรยานนะครับเข้าไปที่เทียการ์เทนสวนสาธารณะที่ใหญ่ที่สุดใจกลางเมืองเบอร์ลินครับซึ่งมันเป็นเส้นทางที่เป้ต้องขี่จักรยานนะครับเข้าไปในฝั่งของเบอร์ลินตะวันออกครับแล้วก็จะผ่านเส้นทางที่สำคัญสำคัญเยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมนะครับตามเป้มาเลยนะครับขี่จักรยานที่นี่ไม่ยากอย่างที่คิดเลยนะครับนะง่ายมากเพียงแต่เราขี่ให้ถูกวิธีเท่านั้นเองครับหลังจากเป้พาคุณผู้ชมขี่จักรยานผ่านสวนสาธารณะเทียการ์เทนแล้วนะครับเรามายังบริเวณอนุสาวรีย์แห่งชัยชนะวิกตอเรียคอลัมอนุสาวรีย์แห่งนี้นะครับนะสร้างขึ้นมานะครับนะเพื่อเป็นเกียรติประวัติความยิ่งใหญ่ของจักรวรรดิปรัสเซียในอดีตครับ